คือโดยปกติอะครับยาพวกนี้เนี่ยครับมันจะต้องมีกระบวนการปั่นเนาะเดี๋ยวขยับมาใกล้นิดนึงนะครับผมที่ผมเนี่ยมันก็จะมีเครื่องปั่นโดยเฉพาะเลยถามว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าถ้ามันปั่น ปั่นแล้วมันไม่ได้เนี่ยปัญหาที่ตามมาเนี่ยคือมันจะเป็นก้อน นะฮะพอมันเป็นก้อนปุ๊บเนี่ยพูดง่ายๆก็คือฉีดแล้วหน้ามันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเนาะถ้าดูง่ายๆไปดูดาราแต่ละคนนะครับไปดูหน้าใกล้ๆดูได้ไหมฝรั่งนะฮะอยากให้ดูเนาะบางคนก็บอกว่าใช้ยาดีนะฮะสุดท้ายก็อยู่ที่ฝีมือด้วยอยู่ที่การปรุงด้วยนะฮะไม่ใช่ว่ายาดีไม่ยอมลงทุนเรื่องเครื่องปั่นหรือว่าเทคนิคการทำนี่มันไม่ถูกมันก็เกิดปัญหาแน่นอนนะ ก็ผมฉีดไขมันมาเยอะพอสมควร ผมเลยเข้าใจกระบวนการของการฉีดเนี่ยว่าถ้าบางทีมันเกิดก้อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะแม้กระทั่งบริเวณที่บางที่สุดอย่างใต้ตาเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยยิ่งต้องระวังประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Juvelook นะครับผมแล้วก็มีอย.เรียบร้อยนะครับ ข้างในกับข้างนอกก็ต้องเหมือนกันครับมีทุกรูปแบบเนาะตอนนี้โอเคนะครับ
Dr. Alex Aesthetic Clinic.